เรียก
ปิ้งปลาแดกอีหลี
เหรัญญิกกลุ่มผู้บริหารครับสามารถใช้งานได้นะครับนะครับสำหรับตำบล
แซ่บครับ ขอโชว์เห็ดหนะครับผม
สำหรับตำบล
อันนั้นคืออะไรครับพี่
ที่เพิ่นให้มาเนี่ยเพิ่นเขามันมีหกมันมีหลายเลยครับเขาเจ้ามีอยู่
มันคืออะไรโอ้โห
มันมีอยู่สิบเจ็ด
อุ
น่ากินจริง
อุเห็ดฟาง
ๆนะครับ
มันมีเหรัญญิกเลขา
มาบ้านบ้านอย่างเฮ้ยมานี่
อืม
บัญชีประชาสัมพันธ์
บ้านธาตุครับ
มาบ้านธาตุมานี่
คณะกรรมการที่ปรึกษา
อำเภอสว่างแดนดินนะครับผม
อูเห็ดฟางแล้วก็
สำหรับที่เขาสิร่วมโครงการกัน
ไม่ได้เศร้านะครับไม่ได้กินข้าวเศร้านะครับ
เพราะว่าปัจจัย
ปิ้งปลาร้า
นี่ปิ้งปลาแดกนะครับ
การผลิตรู้สึกว่าหลายพอสมควรเลยขี่ไว้เขาสิมาอยู่สามสิบตันนี่เป็นเงิน
ก็คือปลาแดก ไม่ฟางไหลแล้วก็ผัก ผักใส่
ตันหนึ่งก็ตกไปสาม
บอกว่าให้สั่งก้อยนะครับสั่งปลาแดกนะครับผม
ค่ะผักใส่
สามสี่พันบาทไล่หลดเป็นเงิน
นี่ค่ะ ผัก
ขมปะครับ
มหาศาลพอสมควรแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เป็นเงินมาพระเจ้าให้เขามาผสมซอยกัน
สไลด์ นี้มีเมนู เมนูแปลกๆนะคะ
คนซอยกันกองซอยกันปั่นกันเนี้ยใส่น้าไผ่น้ามันประมาณนี้เนาะครับคิดว่าประมาณนี้สำหรับน้องๆงานจ้างก็เขาเจ้ากับเขาเจ้ามีเงินเดือนอยู่แล้วเขาเจ้ากับมาดูแลเขาเนี่ยเขาเจ้าก็ต้องมาดูแลเนาะน้องๆงานจ้างลูกๆเราไปว่าเป็นน้องๆกับส่วนมากก็สิลูกลูกเบิดแล้วก็สิก็สิมาดูแลให้เขาเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเป็นนายเพราะว่าเขาสิมาสาธิตเรื่องทำปุ๋ยอินทรีย์ในโครงการแต่ว่าที่เขาสิเป็นผู้บอกแต่ว่าเขาสิส่งนายเขาสิว่ามาช่วยเกษตรกรทำปุ๋ยอินทรีย์ประมาณนี้นะในหนังสือเขามาช่วยเป็นหน่วยมาสาธิตมาเป็นผู้บอกแต่ว่าหลังประสบการณ์เขาอาจจะไม่มีครับเพราะว่าก็คดีคือกันในตำบลในพระสว่างเนี่ยตำบลธาตุทองรู้สึกว่างานจ้างหลายกว่าหมู่ครับยี่สิบไร่ยี่สิบไร่นี่ก็ตกเข้าไปแสนกว่าบาทต่อเดือนก็รู้สึกว่าดีใจพอสมควรสำหรับน้องนงที่มีงานทำกับบ่ถือว่าน้อยได้ได้ไปจากตำบลอื่นตำบลอื่นมีอยู่สองสามไร่ตำบลเฮารู้สึกว่าหลายให้ความสำคัญแก่ภาคเกษตรพอสมควรสำหรับเฮามามื้อนี้เฮาก็ตั้งใจหนึ่งละเอาความรู้ความสามารถที่เจ้าหน้าที่ทั้งนักวิชาการทั้งศูนย์เขาหรือศูนย์ปรับปรุงคุณภาพเขาคนมาให้ความรู้เขาเขาก็ตั้งใจกอบโกยเอาถามว่าเป็นหยังเฮ็ดเขาสันเขาอินทรีย์โอเคนะครับเนาะเขาอินทรีย์มันขายได้คนได้ใบซื้อเข้าไปเนี่ยไปนั่งขายอยู่หน้าที่ว่าการหรือไปนั่งขายอยู่หน้าธนาคารท่านได้ป้ายไปตั้งพยศเขาข่อยนี่ปลอดสารเคมีข่อยสิขายเท่าใดก็เรื่องของข่อย
ระหว่างระหว่างรอนะครับกินข้าวเช้าก่อนนะครับ
ห่อห่อ
พูดขายทั้งแก่นั่นก็ได้พูดเข้าไปว่าคนมีเขาอินทรีย์เท่านั้นตันเท่านี้ตันต้องการสิขายโลเท่านี้เท่านี้
กินแซ่บหลายดีครับ ฟาง เขาเรียกว่าต้ม
รับรองขายได้ทันทีครับของผมนี่เขาหอมนิ้นผมขายผมพูดไปหกสิบบาทแต่ว่าเขาจะต่อแล้วเหลืออยู่ห้าสิบห้าโอเคผมก็ขายขึ้นกันก็ขายได้แต่ว่าป่าอินทรีย์หนุ่มผมได้ใบเสื้อมาแล้วใบ